สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขนมจีนผัก ผักกาดดอง แล้วก็นี่นั่นผักกาดอะไรไม่รู้ฮอทดอก มีฮอทดอกด้วยนะ ส้น แล้วก็น้ำยาป่า ปลาทูน่า บ่ได้ใส่ยังหรอก มีแต่น้ำ มีแต่ปลาทูน่าอย่างเดียวนี่แหละ
กินไปกินมากับคิว
อะไรนะ
พาไปกินไปกินมากับคิว
ก็ยังว่ามันคิ้ว มันออกคิ้วๆไปเผ็ดแซ่บ ถ้าคนมักนะ มาแล้วค่ะพี่น้อง
เนี่ย
ฮะ
อาทิตย์นี้ตัดผมให้แล้วเด้อ
สิตัดอีหยังอีกก็มันยังบ่ยาวอยู่แหม อุ้ย มันก็เบิดซ้ำนั่นแล้วแต่ตัดอีกแหมมันยังบ่ทันยาวเลย กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ บอกก่อนนะคลิปนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยพี่น้อง พาองค์ชายไปเดินเล่น เสร็จแล้วก็กลับมากินข้าว พรุ่งนี้จะทอดไก่ ไม่ได้ซื้อแป้งมาลืม เอ้ยซื้อแป้งมาแล้วแต่ว่ามาถึงไอ้นั่น ที่คิดเงินถุงแตกแม่เลยเอาบ่ได้เลยบ่ได้แป้งชุบไก่ทอดซะเมื่อมือนี่ เลยไม่ได้เอามากมันแตก อืม
อื
อืม
ม
เช็ดชูอยู่ใส วัน
กินบ้ากินบ้า
กินข้าวไหมเนี่ยนะน้อง
หมากินจ้า
อืม
ไม่ได้ใช้กลับให้มันบ่
แต่ในน้ำซุปเดี๋ยวค่อยเอาฮอทดอกใส่ให้ เหลืออันหนึ่ง
คิดว่าไม่ คิดว่าไม่ชอบเหรอ เป็นงานหมัก เป็นงานหมักละ
มากหลายประกาศดองต้องกับขาหมูพี่น้องให้แซ่บเนาะ พรุ่งนี้วันเสาร์ตื่นสายได้เด็กน้อยไม่ได้ไปโรงเรียน ใกล้จะปิดเทอมแล้วใกล้แล้ว ใกล้ได้พักผ่อนแล้ว อาทิตย์หน้าน่าจะไปแมคโครพี่น้องจะไปหาซื้อหอย เนื้อหอยอะไรอ่ะ เขาเรียกเนื้อหอยอะไรไม่รู้มาไว้กินกับส้มตำกับ อ่า ปลาเซลมอนแซลมอน มาไว้ กิน ของปลาแซลมอนนะพี่น้องจะไปซื้อแพ็คใหญ่มาไว้อยู่แมคโครมันมีแพ็คใหญ่ จะพากันไปอาทิตย์หน้า วันนี้เนี่ยจะซื้อจากโลตัสแล้วแกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปซื้อที่แมคโคร มันได้แพ็คใหญ่กว่านี้ อืม แม่ด้วยจะซื้อปลานิล ขนาดสี่นิ้วนี่แหละ มาอยู่จากตลาดจากโลสองโลพี่น้องมาทำปลานิลเด็ดเดี่ยวแล้วแพ็คไว้ซีลไว้ไล่อากาศออกแล้วก็ เก็บไว้กินเอง ไม่มีแดดหรอก ตากสักแดดครึ่งนี่แหละหรือแดดเดียวนี่แหละถ้าจัดถ้าไม่จัดก็แดดครึ่ง มันแห้งแล้วก็มาใส่ถุงซีลอากาศออกเก็บไว้ได้กินได้นาน ไม่ได้ทำขายนะพี่น้องเด้อแน่จะทำไว้กินเอง เวลาอยากทอดปลานิลกินกับส้มตำหรือกินกับแกงส้มแกงเผ็ด ทอดกินกับตำน้ำพริกผักลวกสดๆนี่แซ่บ ไปเลย อีกเดือนกว่าๆก็จะได้กลับบ้านไปส่งเด็กน้อยหายายแล้วพี่น้อง จะอยู่กันสองเท่าแล้วบัดเนี่ย ลูกไปเที่ยวเซกา ก็จะไปหาเพื่อนก็ไปเยี่ยมยายเขาด้วย น้องทายก็จะลงไปทำบัตรประชาชนด้วย สิบห้าปีแล้ว แล้ว แล้วจะมีเรื่องไปทำ ธุระ ส่วนตัวอีกจะเปลี่ยนนามสกุลเด็กน้อย แล้วอย่าง จะให้เขามาใช้นามสกุลเก่าเนี่ย อุดมพันธ์ เออ เรื่อง เผ็ด หลายเรื่องพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แกบอกให้ทำตั้งนานแนทไม่ทำ แต่ไปรอบนี้เนี่ยจะไปถามทางอำเภออยู่ว่าต้องใช้ ใครมาเป็นพยานบ้างหรือว่าใครต้องค้ำ เพราะว่าเด็กมันยังไม่ครบสิบเก้าปีไหมยังไม่บรรลุ บรรลุติภาวะ แต่แน่ก็ถามทางอำเภอในอุดรแล้วแหละว่า เราเป็นแม่เรา อะไรอ่ะเป็น คนดูแลลูก พ่อเลี้ยงเขาไม่นับด้วยจ้ะถึงจะเป็นฝรั่งเป็นพ่อเลี้ยงดีขนาดไหนเขาก็ไม่นับ เขาเลยว่าแนทมีสิทธิ์ที่จะ เดินเรื่อง โอนสิทธิ์ลูกได้คนเดียวไม่ต้องมีคน ค้ำ เพื่อจะมาใช้นามสกุลเก่าแนทคืออุดมพันธ์ อืม จะต้องไปทำเรื่องอยู่ที่เซกา เพราะว่า Net ยังไม่ได้ย้ายเด็กน้อยมานี่ เพราะว่า เราจะไปถามทางเซกาก่อน ว่ามันจะเหมือนกันไหม น่าจะต้องใช้แม่ Net มาเป็นคนค้ำรับรองสิทธิ์เลยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ Net ใช้นามสกุลพ่อใหญ่แล้วเนาะ เด็กน้อยก็ต้องใช้นามสกุลอุดมพันธ์ก็คือนามสกุลเก่า Net นั่นก็หมายถึงนามสกุลของยายที่แกใช้อยู่ทุกวันนี้ น่าจะต้องใช้ยายแหละ มาเป็นคนค้ำ ถามว่าทำไมจะเปลี่ยนนามสกุลลูกไม่ใช่นามสกุล Net คือพ่อใหญ่ว่าเพื่อนซีอยากพาเด็กน้อย ไปเที่ยว บ้านแก แต่ไม่อยากให้พ่อเขามาเซ็นใบอนุญาตนำเด็กน้อยออกอะพี่น้อง ถ้าเด็กน้อยไม่ ไม่บรรลุ ติภาวะ เราต้องมีใบยินยอมจากบิดาเด้มาเซ็นยินยอมให้เราเอาลูกออกนอกประเทศ แต่ถ้า เป็นนามสกุลเราน่ะ บิดาไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าเรา เดินเรื่องเป็นคนรับ ผิดชอบดูแลบุตรเพียงคนเดียว ฉะนั้นก็เลยสามารถเอาลูกออกได้โดยที่ไม่ต้องเดินเรื่องเอาใบยินยอมจากผู้เป็นพ่อในขณะที่เด็กยังอยู่ในอายุยังไม่บรรลุติภาวะ เน็ตเลยว่าเน็ตไม่เน็ตอยากจะรอให้เขา เปลี่ยนเองเพราะใหญ่ว่ามันนาน อืม นั่นก็ สิบแปดสิบเก้าปีนู่นแหละ ทางอำเภอเขาถึงจะยินยอมให้เด็กเซ็นเปลี่ยนด้วยตัวเอง ไม่ใช่ยี่สิบหรอก เดี๋ยวนี้มันสิบแปดหรือสิบเก้านี่แหละ แต่แกว่ามันนาน แกอยากให้เปลี่ยนมาใช้นามสกุล Net ใจเน็ตอยากให้เปลี่ยนไหม เปลี่ยนมันก็ดีแหละพี่น้องบ่อยากคาราคาซัง กัน เปลี่ยนมันก็ดี รู้อยู่ดอกถ้าเขามีครอบครัวไป เดี๋ยวนี้น่ะ กฎหมายมันออกมาใหม่แล้ว แต่งงานเราจะใช้นามสกุลของเราก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้นามสกุลสามีเนาะ มันสิทธิ์ของเรา นั่นก็เลยอยากให้เขาใช้นามสกุลตาเขานั่นแหละ อุดมพันธ์ บ่อยากคาราคาซังกันพี่น้อง ถามว่า ปิดกั้นลูกกับพ่อ แท้ๆไหม นั่นบอกเคยปิดกั้น แต่เขา ไม่มาใช้สิทธิ์ในตรงนั้นเวลาลูกไปหา เขาบอกเคยถามความ แสดงความเป็นพ่อ มีแต่ตัวลูก บอกจะมาหาลูก ที่อุดรอยู่โรงเรียน บอกเคยมา เด็กน้อยกลับไปเซกา มาหาลูกบอกตอนเย็นพ่อจะเข้ามาหาตัว บอกมาพี่น้องตลบตะแลง เป็นหน้าเป็นหลัง ผู้เป็นลูกก็ทาไปแต่ วันแล้ววันเล่า สุดท้ายบอกมามาเธอเดียวนั่นแหละ บอกว่า ได้งานทำพ่อจะโอนเงินให้นะ เข้าบัญชีให้ไว้เป็นเงินทุนการเรียนการศึกษาบ่มี พูดตั้งแต่เลิกกับเน็ต เมื่อหกปีที่แล้ว บ่มี แม่เลยว่า หมดเวลาแล้วสำหรับคนเป็นพ่อแบบนี้ แม้แต่น้องฝนไม่สบายตอนนั้นเน็ตยังไม่ย้ายเข้ามาโรงเรียนนี้ เขาอยู่ใกล้ลูกที่สุดเขายังไม่เข้าไปเอาลูกไปรักษาเลยพี่น้อง ปล่อยจนน้องฝนเป็นหนักคิดเอาเบิ่งเอาโลด แม่สามี Net ไปหาครั้งสุดท้าย ก่อนที่ Net จะไปอีกเลย Net ได้ยินคำเดียวพี่น้องจุก เป็นอย่างตี ถามเฮาไอ้เราก็นึกว่าเขาเป็นห่วง เป็นจังไดล่ะกับผัวฝรั่ง อดีตแม่สามีเลย Net พาผัว Net ไปนั่มด้วยพ่อใหญ่แต่แกอยู่บนรถแกไม่ลง Net ก็เลยบอกดีอยู่ เดี๋ยวเด็กน้อยจบป หก ก็สิพาไปอยู่น้ำแกนี่แหละ ฮู้บอกว่าอดีต แม่สามีเน็ตว่าจังไดมึงเอาตัวเองรอดแล้วบ่ถึงจะเอาลูกไปอยู่น้ำเขาเอาตัวเองให้รอดก่อนเป็นอย่างค่อยจะเอาลูกไปอยู่น้ำ คือมันเจ็บจี๊ดในหัวใจเฮาเลย เป็นอย่างเขาต้องเว้าซ้ำเติมเฮาจังซี่ ลูกชายเจ้าของ ถามว่าดีบ่ มันก็ดีแต่ว่า บ่ดันครอบครัวให้ขึ้นมีแต่ดึงครอบครัวจมลง บ่เป็นผู้นำมีแต่ให้เฮาเป็นผู้นำว่าแต่เรา ว่าแต่เฮาลูกสะใภ้บ่ดี หาว่าเฮาคบชู้หาว่าเฮาไปเฮ็ดงานแล้วนอกใจผัวแม่นเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นที่เพราะเฮาทนกับลูกชายเขา เป็นเด็กปัญญาอ่อนมาสิบปีคือมันพอแล้ว เป็นหยังคือบ่เบิ่งลูกเจ้าของแน่ว่าทำตัวคือเด็กนี่ คือบ่เฮ็ดทำตัวให้เป็นผู้นำแน่ แม้แต่กาแฟแก้วเดียวอ่ะพี่น้องอยู่ในเตียงนอน Net ต้องชงไปให้เขาถึงเตียงอ่ะมันใช่สันดานและนิสัยของผู้ชายต้องทำไหมไม่ได้ดังใจก็งี่เง่า อ่าชักดิ้นชักงออยู่ในมุ้งขนาดว่าเป็นพ่อคนสองคนแล้วนะ เน็ตเลยว่าไม่ไหว เน็ตก็เลยเลิกเลิกเลิกที่นี้ก็ไม่ได้เลิกด้วยกันด้วยดีหรอกคือเน็ต พยายามทำทุกทางอ่ะเป็นคนไม่ดีมั่งดื่มเหล้านู่นนี่นั่นติดเพื่อนติดมาเลเทเมาพยายาม เฮ็ดตัวให้เลวในสายตาของสามีเพื่อที่จะเลิกเพราะเฮาเหนื่อย ที่นี่พ่อมาเป็นจังซี่เพราะว่าเฮา บ่ดีบ่ดีบ่ว่าอันนั้นเรื่องบ่เป็นหยังแต่มาพูดซ้ำเติมมึงคิดว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงดีเราบอก ไว้ใจเข้าปันนี่เราบอกคือจะเอาลูกที่เป็นผู้หญิงไปอยู่นำคิดว่าผู้ชายทุกคนน่ะจะเข้าใครที่แบบ ได้แม่เอาลูกด้วยเหรอจังซี่บอกความคิดของคน ความหมายของเขาจะแตะจะแปลไปทางนั้นแหละหมายความว่าถ้าเอาเราเอาไปอยู่เอาลูกเราไปอยู่แล้วกลัวพ่อเลี้ยงจะมาขืนใจลูกจังซี่แน่ใจเราบอกเขาดีพอจนขนาดเอาลูก ไปอยู่นั่มมาพี่น้อง แม่ผัวเก่าเนี่ยเว้าประมาณนั้นล่ะ จนทุกวันนี้ไม่กล้าแม้แต่มองหน้าเน็ตเลยเพราะว่าสามีเน็ตบ่แม่นผู้ชาย อ่า ใจสัตว์จังสั้นเน็ตขอโทษด้วยจ้ะที่จะ อ่า เอาแม่ไม่พอยังจะมาเอาลูกอีก เบิ่งเอารถว่าเขาเว้าขนาดไหน เอาละพี่น้องเว้าแล้วก็ศูนย์มันมันหลายต่อหลายอย่างไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ